ก่อนที่จะไปเริ่มฟังสมสู้ก่อนนะ ลูกอาจจะรอนานหน่อยนะแต่ว่า จริงๆอะ ซูเปอร์สีถล่มเมืองสมลำต้นสร้างที่จะนานนะแต่ว่า ผมต้องสร้างโลกตัวซ้อนอะไรโลกนี้แล้วก็ไปลง มอดไปหาโหลดมอด ส่วนใหญ่เราจะสร้างตัวซ้อนมากกว่า ในคลิปนี้จะมีแต่ตัวซ้อนที่ผมสร้างเองนะยกเว้น เห็นสิ่งของบางอย่าง กำลังโหลดก่อน ตัวหนึ่งติ้งโหลดโหลด กำลังเตรียม ปกติซูเปอร์สีถล่มเมือง1สัปดาห์ลง1ตอนนะ มันจะไม่เหมือนสีถล่มเมืองนะฟิง เดี๋ยวหยุดก่อน มันจะไม่เหมือนสีถล่มเมืองนะเพราะว่าสีถล่มเมืองลงวันละ1คลิปใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ ลงสัปดาห์ละ1อีกทีเอาเลยเลิกไปเลย ฟิง อะไรมาวะ จะเป็นคือจุดแมวเอื้อเวียนแมวเอื้อ ชิงนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะบูอะไรวะ เฮ้ยซากุระตอนนี้อันนี้เราถูกโจมตีสัตว์เราถูกโจมตีโดยหุ่นยนต์แปลกๆโอเค ฟิว เดี๋ยวนะหุ่นยนต์ที่ว่า ไหนวะไม่เห็นมีเลย น่าดูนั้นเฮ้ยมาแล้วที่ เย้น่า ชา เฮ้ยกาก ทูม ด่วนปลาหมึกเอ้ยหัวใจอะไรวะ จะลองดูสิเฮ้ยเอาหัวใจฉันเลยมาเชื่อ ตายก็ กิน เฮ้ยกระเป๋าแล้ววะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยของนี่ฉัน ไปดีกว่า เฮ้ยฉันไปแล้ว เป็นไงบ้างนี่อะไรวะให้ตามลงไปเหรอ โอเคตามลงไป ตูม ลีโลวิญญาณ ฟิวไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยฉันมาแล้วอุ้ย นี่ จริงๆฉันไม่ใช่รุ่นกลางเว้ยฉันแค่หลบนี่เฉยๆนี่แปลงร่างเปลี่ยนร่างกลายเป็นโยรุสีเหลือง วิ่ง เฮ้ยมาแล้วชา ใครทำอะไรลูกน้องฉันเออเออเออ เฮ้ยมันไปแล้วไม่ต้องห่วงเฟี้ยว ไปก็ว่าแล้วเว้ย เฮ้ยมาแล้วเชงฟันหัวสารเอือ เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรเหนือนกกันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ไม่จะไฟก็ไฟไม่ได้เลยจ้า ฟิวฟิวฟิวไปแล้ว